ครับหัวข้อต่อไปนี้เนี่ย ฟังแล้วจะต้องทำงานนะครับ เพราะว่าหลักสูตรนี้บอกว่ามีภาคปฏิบัติด้วย ภาคปฏิบัติคือฝึกการเขียนคำกล่าวรายงาน การเขียนคำกล่าวรายงาน ต้องเขียนแบบสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ข้างบนนี่กว้าง และแคบลงมา แคบลงมาเหมือนกลวย เป็นกลวย นะครับ การเขียนรายงานต้องเขียนแบบสามเหลี่ยม ที่ว่ากว้างคืออะไร คือแนวคิดหรือนโยบายที่มันกว้างๆ ถ้าในหนังสือก็จะมีอยู่หน้าสามสิบแปด แนวคิดนโยบายใครอ้างสภาพัฒน์ใครอ้างนโยบายของกระทรวงใครอ้างนโยบายของ รัฐบาล นี่ ต่อมาก็ว่าราชภัฏเรา สำนักงานอธิการบดีเราจะต้องทำยังไงบ้างจากนโยบายนั้นแคบลงมามาถึงพวกเรา พอทำอะไรบ้างแล้วก็จะก็จะมาบอกว่าทำอย่างไร ทำอย่างไรบ้างล่ะ แคบลง เช่นว่าหลักสูตรกี่วันนะถ้าเป็นการอบรมนะ วิทยากรมาจากไหนงบประมาณเป็นยังไง วัตถุประสงค์เป้าหมาย นี่ ใครสนับสนุนวันนี้เนี่ย แคบลงมาเรื่อยสมมติการอบรมคราวนี้ได้รับอนุเคราะห์สถานที่จากเจ้าวาดวัดหนองตะลองสมมตินะปฏิบัติธรรม ก็จะ มีผู้สนับสนุน ขอบคุณผู้สนับสนุน ลงท้ายคำกล่าวก็จะ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวเปิดการอบรมคุณธรรมจริยธรรมณบัดนี้นี่มันเป็นการเจาะจงที่แคบที่สุดคือณเวลานั้นเลยกว้าง แล้วถึงแคบที่สุดอันนี้ผมเรียกว่าสามเหลี่ยมเขียนคำกล่าวต้องเขียนแบบกลวย คือสามเหลี่ยม คือหลังการทักทาย นะหลังการทักทายนะที่จริงมันต้องมีทักทายก่อนนั่นแหละ ตัวอย่างการเปิดอบรมคุณธรรมเนี่ย ก็กล่าวถึง สิ่งที่มันกว้างคือประเทศไทยมีปัญหายังไง ปัญหาเรื่องคุณธรรมจริยธรรมว่ามา กระทรวงศึกษามีนโยบายยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะความรู้คู่คุณธรรมอะไรก็เขียนมา นี่ราชภัฏเรากำหนดให้ทำอะไรจังหวัดเรา หน่วยงานเราสำนักเราเทศบาลเราอบตเราจึงกำหนดโครงการอะไรขึ้น วัตถุประสงค์เป็นยังไง อบรมคุณธรรมครูครูกี่คนกี่วัน เวลาสถานที่เป็นยังไง รายละเอียด วิธีการ วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ด้วยนะ จัดเป็นยังไง โครงสร้างของงานจัดกี่วัน วิทยากรได้มาจากไหนงบประมาณเท่าไหร่ใครสนับสนุน รวมถึงว่าผลที่คาดจะได้รับด้วยว่าหลังจาก การอบรมครั้งนี้แล้วจะทำให้ข้าราชการครู ที่เข้ารับการอบรม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ปฏิบัติตัวมีคุณธรรมเป็นแบบอย่างอะไรก็ว่าไปว่าไป เนี่ยครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว เจาะจงให้ทำอะไรต้องเขียนในรายงานด้วยนะเช่น จะ เปิดงานบางงานมันมีกิจกรรมให้ท่านทำเช่น ตัดริบบิ้น แล้วค่อยมากล่าวเปิด กล่าวเปิดแล้วมอบทุนบอกท่านด้วยตอนสุดท้ายนี่จะให้ทำอะไร จะให้ตัดริบบิ้นจะให้ปล่อยลูกโป่งจะให้ ทำอะไรบอกให้ท่าน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาที่มีผลงานดีเด่นจำนวนสิบคนและกล่าวเปิดในโอกาสต่อไปอบอกท่านเจาะจงด้วย ตอนสุดท้ายเนี่ยต้องเจาะจง ผมเขียนให้ดูเลยนะ ผมเขียนนี่ไม่ได้เอาฉบับจริงนะเอาเอาสาระสำคัญมาเขียนนะ เนี่ยเรื่องนี้เรื่องคุณธรรมนี่นะ ลองเขียนดูให้เป็นแบบอย่างในในชีตก็มีนะละเอียด ก็ยกปัญหายกปัญหาของประเทศไทย และปัญหารุนแรงขึ้นมาตามลำดับ ส่งผลให้เกิดปัญหาเศรษฐกิจสังคมตามมา กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายจะพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมแก่ครูก็ว่าไป นี่แล้วแคบลงมาถึงจังหวัด จึงอบรมโครงการนี้ขึ้น เน้นกลุ่มผู้บริหารสถานศึกษา จำนวนสองร้อยคนนี่ แคบลงมาแคบลงมา เป็นผู้บริหารการศึกษาทุกสังกัดในจังหวัด โดยใช้หลักสูตรของกรมการศาสนาใช้เวลาเจ็ดวันตั้งแต่วันที่เท่าไหร่งบประมาณกี่บาทว่าไป และได้รับการสนับสนุนวิทยากรจาก ยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดนครราชสีมาหรือนายกพุทธพุทธสมาคมหรือว่าเจ้าวาดวัดสวนจินดาว่าไป และขอขอบพระคุณ พระเมธี สุวิมล เจ้าวาดวัด หนองตาลองอำเภอปากช่องที่อนุเคราะห์สถานที่ในการจัด อบรมคุณธรรมจริยธรรมครั้งนี้ ซึ่งการฝึกอบรมนั้นเป็นการบรรยาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ให้ฝึกปฏิบัติกรรมฐานเจริญสมาธิว่าไป มีการประเมินผลโดยพระวิทยากรทดสอบอารมณ์ และให้ผู้เข้ารับการอบรมแสดงความคิดเห็นในแบบสอบถาม ผลที่คาดว่าจะได้รับ ผู้ผ่านการอบรมร้อยละเก้าสิบจะมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถนำวิธีการเจริญสติไปใช้ในชีวิตประจำวันและทำตนให้เป็นแบบอย่างของสังคมได้บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดการอบรมในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ นี่คือตัวอย่างการเขียนที่เอามาเฉพาะสาระสำคัญนะและผมก็ชอบที่จะไม่ให้เขียนยาว ชอบที่จะให้พวกเราเขียนสั้นๆ หนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ อย่าเต็มสักเศษหนึ่งเศษสามส่วนสี่ของกระดาษ เอ สี่ นี่พอแล้ว อย่าเขียนยาว อารัมภบทก็อย่ายาววัตถุประสงค์เอาย่อๆ กะว่าอ่านบ่อยๆเข้า สามารถนำเสนอปากเปล่าต่อนายตอนเข้าไปเชิญนี่สองนาที นายกำลังจะลุกไปห้องน้ำ สองนาทีอะไรวะแฟ้มอะไรวะ พูดอย่างเงี้ย อบรมนั่นอบรมนี่วิทยากรจากนั่นจากนี่ จบเลยนี่สองนาที สามารถนำเสนอต่อนายได้เวลานายจะเข้าลิฟต์ สามารถนำเสนอต่อนายได้เวลานายรีบๆไม่อยากเปิดอ่าน ส่วนที่เป็นคำกล่าวของประธานผมเรียนท่านแล้วนะว่าคนคนเดียวนี่แหละเขียน ประธานจะกล่าวใน มีสาระยังไง ประธานจะดีใจที่ได้มาเป็นประธาน แล้วก็ใช้หลักการหลักการคุณธรรมจริยธรรมเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยยังไม่พูดของของผู้กล่าวรายงานยังไม่พูดนะเอามาพูดตอนนี้ แล้วก็ชม ชมเชยหน่วยที่จัด แล้วก็ขอบคุณแล้วก็คำลงท้ายไม่ยาก ยกตัวอย่าง นี่ คำเหล่านี้ผู้เขียนยังไม่เขียนในคำกล่าวของผู้กล่าวรายงานนะทรัพยากรมนุษย์สำคัญที่สุดเพียงแต่พัฒนาคนให้เก่งเท่านั้นการพัฒนาอื่นก็ตามมา แต่คนเก่งนั้นอาจจะยังไม่ดีไม่มีคุณธรรม งั้นเรื่องคุณธรรมของเราละเลยกันมานานแล้วเพราะการพัฒนาคุณธรรมเป็นพื้นฐานของการพัฒนาทุกอย่าง การที่กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมครั้งนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญและเร่งด่วน จึงขอชมเชย สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมาซึ่งได้ดำเนินการตามนโยบายดังกล่าว นับว่าเป็นกิจกรรมที่ควรแก่การ เป็นแบบอย่าง เพราะผู้ผ่านการอบรม สามารถ ได้ผลและเป็นที่คาดหวังอย่างแน่นอน ขอชื่นชมท่านผู้เข้ารับการอบรมครั้งนี้ ท่านเป็นผู้มีโอกาสมีบุญกว่าอีกหลายหลายคน ชีวิตเราปนเปื้อนอยู่กับโลกธรรมนี่ไอ้คำเหล่านี้ยังไม่มีนะในคำของผู้กล่าวรายงานยังไม่มีเอาไว้มาเขียนให้ประธานให้ประธานพูดคำที่มันคมคมกว่าผู้กล่าวรายงาน ก็คนเดียวนั่นแหละเขียน ออมออมคำที่ดีๆไว้ให้ประธาน นะครับออมไว้ ชีวิตปนเปื้อนอยู่กับโลกธรรมมีทุกข์สุขมีลาภมีเสื่อมลาภสิ่งเหล่านี้มากระทบ เราก็สามารถจัดการได้อย่างมีสติ ขอกราบขอบพระคุณพระเมธีสุวิมลเจ้าวาดวัดหนองตาลองที่เมตตาอนุเคราะห์ให้ใช้สถานที่ขอบคุณคณะวิทยากรขอบคุณคณะกำนันตำบลหนองตาลองและอุบาสกอุบาสิกาวัดหนองตาลองที่ช่วย เหลือในการจัดการทุกอย่าง หวังว่าการอบรมคุณธรรมในครั้งนี้จะสำเร็จลุล่วงได้ผลตามเป้าหมายที่คาดไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเปิดการอบรมคุณธรรมจริยธรรมของผู้บริหารสถานศึกษาจังหวัดนครราชสีมาณบัดนี้ เวลาประธานกล่าวเปิด เขานิยมให้ออกชื่อโครงการเต็ม ไม่ย่อ ประธานต้องเอ่ยชื่อโครงการให้มันเต็ม นะครับ อ้าว หยุดหยุดเสียงซะหน่อย ทำงาน ดูตัวอย่างก็มีให้เห็นแล้วนะในหนังสือก็มีตัวอย่างในชีตก็มีตัวอย่าง ไม่ให้พวกเราเขียนจริงแต่ให้เอาสาระสำคัญมา จากตัวอย่างต่อไปนี้ นี่คือ การบ้านนะไม่ใช่การบ้านทำตรงนี้แหละ พักเสียงหน่อย ให้เขียนคำกล่าวรายงานในพิธีเปิดอบรม บุคลากรหลักสูตร การเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาทด้านเศรษฐกิจพอเพียง ทุกคนทำนะมีกระดาษไหมทุกคนทำ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่แจกกระดาษคนละแผ่นสองแผ่นนะนะ ผมก็ให้ข้อมูลคร่าวๆว่ามีงบตั้งไว้สองแสนห้า ผู้เข้ารับการอบรม และเจ้าหน้าที่รวมแล้วจะร้อยคน โครงสร้างการจัดงานวันแรกเชิญอาจารย์ทองสุขมันตาธรบรรยายในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเป็นทฤษฎี แต่วันที่สองนี่จะพาคณะไปศึกษาดูงาน ที่ศูนย์การเรียนรู้ ตามโครงการพระราชดำริ นี่ชื่อเต็มนะศูนย์การเรียนรู้ตามโครงการพระราชดำริเขาหินซ้อน ซึ่งจะมีวิทยากรที่เขาหินซ้อนน่ะบรรยายและนำชมโครงการต่างๆนี่เนื้อหาที่จะเขียนคำกล่าวรายงานฝึกนะ ใบงานมีหน้าเดียว ผมฉายทิ้งไว้นะ นะครับไม่ต้องจดฉายทิ้งไว้เลย อ้าว ถามอะไรไหม ไม่ได้ยิน แล้วก็เปรียบเทียบตัวอย่างในหนังสือหน้าสามสิบแปดหรือในชีตก็มีตัวอย่าง นะครับอ่ะลอง หยุดเสียงแล้วทำงานดู กระดาษกำลังมาครับ